ไม้เบสบอลจะหมดละ เอาทุบสู้ดิ เออ ผมสู้นะ โอ้โห โคตรแรงสวัสดีนี่จ่าเอง คุณเคยเป็นไหมนั่งอยู่คนเดียวนั่งปั่นกระเจียวเขียวหมากฝรั่งว่างๆเหงาๆอยากโดนเหลากระบาลผมขอแนะนำ Twitch ที วี สตีฟบล็อกแปดที่นี่มีทั้งเพื่อนคุยเพื่อนเล่นและจ่าตีฟเล่นเกมอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกค่ำคืนไลฟ์ทุกวันตอนสี่ทุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปบรรทัดแรกเลย แล้วพบกัน เอาละขอกราบสวัสดีเพื่อนรักนักเล่นปูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ King of Clash โอ้สตีฟบล็อกแปดนานๆนะครับผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นปูอีกครั้งหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราใส่หมวกพ่อมดนะครับสร้างความเสียหายจากกิ่งไม้แล้วมันตีคีเนี่ยโอ้โหยังแรงแล้วคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเราจะมาในธีมเดิมอีกเช่นเคยแต่วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนหมวกครับเราจะมาใส่หมวกแก๊ปสุดหรูสร้างความเสียหายจากไม้เบสบอลสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยังเฟี้ยวคุณผู้ชมครับดูฮะเท่จัดเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด้วยนะคุณผู้ชมสัตว์เลี้ยงเนี่ยตอนนี้เราใส่เทโรซอร์เนี่ยมันค่อนข้างโหดครับมันจะเผาศัตรูตัวที่เรา ตีอยู่เนี่ยติดสถานะติดไฟเผาไหม้นะแต่ผมว่าเดี๋ยววันนี้ผมอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับลองเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนเป็นแมลงปอดูบ้างอ่า ดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็รองเท้านะครับตอนนี้ใส่รองเท้าปีศาจแล้วผมไม่ค่อยเฟี้ยวเลยผมอยากจะใส่ Converse บ้าง <laughs> อยากใส่ Converse แล้วเข้าไปเตะหน้ามึง ไปถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย โอเคฮะคุณผู้ชมโอ้โหเกิดมาก็จอสั่นเลยครับผมตอนอย่างแรกเลยก็คือตอนเนี้ยมันจำเป็นเหมือนกับสมรภูมิสงครามเลยตอนนี้เลยนะฮะเรายังไม่สามารถที่จะมีอะไรกินได้เลยครับเดี๋ยวขอกินเจ้าปูตัวนี้ก่อน อ๋ออย่าอย่า มันมีคนมันมีคนจะฆ่าเรามันมีคนจะฆ่าเรามันมีคนจะฆ่าเราหนีก่อนอ่ามาทางซ้ายตรงนี้เมื่อสุขภาพต่ำแมลงปออยู่ไหนแมลงปออยู่ไหนมันจะฮิวเราให้นะครับเรายังไม่เจอไม้เบสบอลไม้เบสบอลเนี่ยน่าจะอยู่แถวแถวโอ้โหปูตัวนี้ปูตัวนี้จะตายแล้วอะใส่เลยละกัน <laughs> โอ้จระเข้จระเข้จระเข้โอ้โหจระเข้โหดมากว้ายอะไร โอ้โหมึนมึนเลยผมถามจริงๆอุ้ยดาบดาบดาบเอ้า ว่าไงนะกอซิล่า ตายไปก่อน ยังไม่มีไม้เบสบอลใช้ดาบก่อนก็ได้ เดี๋ยวอยากผมอยากรู้มากเลยอะถ้าแบบว่าเป็นไม้เบสบอลเนี่ยมันจะตีแรงขนาดไหนครับปกติไม้เบสบอลนี่ค่อนข้างตีแรงอยู่แล้วนะมันเพิ่ม damage ขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแสดงว่ามันแรงขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับไม้เบสบอลคิดว่ามันน่าจะอยู่ในกล่องนะฮะอยากจะรู้เหลือเกินว่าติด critical แบบ passive ไม้เบสบอลแล้วเนี่ยมันจะโหดสัตว์รัสเซียขนาดไหนครับแต่นี่กิ่งไม้โอ้โห part ที่แล้วนี่ไม่ค่อยจะเจอ <laughs> จะเป็นพ่อมดแล้วไม่ค่อยจะเจอครับ ตีก่อนเลยตรงนี้ก็ยิง missile ตรงข้างหน้านี้มีปูผมเห็น ยิงโอ้โหโอ้ขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่พี่พี่ครับผมขอโทษครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่เดือดเกินปุยมุ้ย โอ้มึนเลยครับเดี๋ยวดูของขวัญก่อนขอลองเปิดดูซิว่าได้อะไรได้เหรียญครับ อืมตายซะเรียบร้อยหนึ่งคิวหนีก่อนโอ้บาสุก้าบาสุก้า ไม่ใช่บาสุก้าปืนใหญ่ ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองมาดิมาดิเออ เออหลบก่อนหลบก่อนขอหลบก่อน ตรงนี้ไอ้สู้เหรอพี่พี่สู้เหรอพี่สู้ผมสู้ด้วยเด็ ผมสู้ด้วยเด็ตายตายตาย ยังไม่เจอไม้เบสบอลเลยตรงนี้ตรงนี้สู้อ่ะผมสู้ด้วยเด็พี่ผมสู้ด้วยผมสู้ด้วยโอเค ยังไงฮะตรงนี้ เราไว้ชีวิตมันก่อนปูมะพร้าว ขอตีก่อนปูมะพร้าวโอ้โหตีปุ๊บหงายเลยอะ เจ๋ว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  อืมไม้เบสบอลมีหรือเปล่ายังไม่มีครับ ตอนนี้โอ้โหคาตานะ โอ้โหโอ้โห หลบไปหลบไป ตรงนี้ขอสู้กับไอ้เข้ก่อน สวยไม้เบสบอลหรือเปล่าไม้เบสบอลหรือเปล่าตรงเนี้ย กล่องนี้ไม้เบสบอลไหม ไม่ใช่ว่ะ เป็นเหมือนกับของโจรสลัดครับโจรสลัด <laughs> ทิ้งกล่องไว้แถวนี้ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอไม้เบสบอลหายไปเรื่อยกล่องนี้ โอ้โหขวานน้ำเพลิง จะไปไหน ไม่สายเลยละกัน แล้วก็ เออโอ้โหโอ้โห โดนดูดโดนดูดโดนดูดอันนี้อะไรอะ ว้าวกิ่งไม้กิ่งไม้เราไม่เอาปูมะพร้าวสวัสดีสวัสดีนี่จ่าเอง ไปกอบก็สู้ งออื้อหือดกมันชื่ออะไรวะเนี่ย ไอปูตัวนี้มันชื่ออะไรวะ จะไปไหน <laughs> เรียบร้อยครับของเน่าของเสียโอ้โหคุณผู้ชมดูดาบดาบไอตัวนี้ Excalibur ไปเนี่ย ขอดูหน่อย โอ้ตายขอดาบ ดาบไม่ตกด้วย ถามจริงเหรอพี่ไม้บอลมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ มันมักจะเป็นมันมักจะเป็นอย่างนี้ฮะสัจธรรมของโลกอะไรที่เราหาเนี่ยมันมักจะไม่เจอ อะไรที่เราไม่ได้หาเนี่ยเรามักจะเจอ อืมเอาเลยแล้วกันตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่พี่พี่โอ้โห <laughs> มันตีผมไปอีกฝั่งแล้วมันก็ให้อีกตัวหนึ่งตีซ้ำอ่ะคุณผู้ชม จะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนโอ้ยแมงมุมแมงมุม แมงมุมนี่โหดไม่ค่อยอยากสู้เลยอะ หลังเข้าหลังเข้า โอเคโอเคโอ้โหตรงนี้กล่องนี้ต้องใช้กุญแจเปิดฮะอ้าวไม่ต้องนี่ว่าผมเด็กแนวนะโย่ มงกุฎ แล้วนี่คือเสียงจากเด็กแนวเออไม่เอาสิไม่เอามาไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเอาเอานี้ ลืมไปถือของดีอยู่ว้ายไอตัวนั้นราชาแน่เลยมันบูลลี่เรา ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ที่สองแสนสองแสนเก้าครับตอนนี้เรา เก้าพันโดนบูลลี่อยู่ขอฟาร์มก่อน สักวันเราจะได้พบกันทุกคน อ้าวราชาเปลี่ยนแล้ววะอีโต้ โอ้โห หนีลงน้ำไปเลย ผมหนีลงน้ำเลย เออ นี่นะ โซโล่โซโล่ โซโล่โบโล ขอได้สักอันหนึ่งพอใจละไอ้ไม้เบสบอลเนี่ยผมอยากรู้ damage เฉยๆไม่ใช่อะไร เออ อันนี้ก็แรงนะเนี่ยอีโต้เนี่ย แล้วเราทิ้งอันนั้นทิ้งไปเลยอะ ไออาวุธเทพอะ ดูดิดูเราทำเนี่ย โอ้ยมันเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์วะโอ้โหแถวนี้น่า ulti จัดใส่เลยละกัน เอาโดนโดน cancel ulti โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ โอ้โห โอ้โหโอ้โหพ่อตาปืนโตสวัสดีครับสวัสดีครับ มันเฮลิคอปเตอร์เอาเฮลิคอปเตอร์เจอ ตายซะ ขอขอหน่อยขวานดับเพลิงเนี่ย ตีทุบทุบเรียบร้อยตอนนี้แต้มเราอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ ห่างจากที่หนึ่งไม่มากสิบเท่าเท่านั้นเอง <laughs> สิบเท่านี่ไม่เยอะหรอพี่ ไม่เยอะเท่าไหร่ อยู่ที่ใจของเราล้วนๆโอ้โหโอ้โหเอาเอามาเด้มาเด้เออ มันทำเราหงายเอาดิเอาดิหงายเหรอหงาย โอ้โหที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เกิดใหม่แล้วที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนครับ โอ้โหโอ้โหอะไรอะไรเยอะแยะครับเนี่ยขอโทษขอโทษขอโทษพี่โอ้เวลานี้มีแต่คนเถื่อนๆ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรเยอะแยะครับเนี่ยเอามาดิอ่ะโอ้โหโอ้โอ้ กูไม่อยู่แล้ว เอาเอา อันติอันติยัดอันติยัดกัน เอาไอตัวนี้ ยังไง อ้าโอ้โห กว่าเราจะฆ่ามันตายได้เจ็บนะไม่ใช่เล่นๆจระเข้ จระเข้เหรอ ปูเหรอ นายก็เป็นปูแต่เราอะเป็นปูหุ่นยนต์นะ เราไม่ใช่ปูธรรมดานะเราปูหุ่นยนต์นะหากล่องไปเรื่อยๆครับ เราชิวๆ ผมจะตายอีกกี่ครั้งก็ได้เพื่อหา เพื่อหาไม้เบสบอลผมยอมได้หมด โอ้โอ้โอ้อ๋อโอเค โอ้ทุบทุบ จระเข้ปูมะพร้าวอันติเลยละกัน มันต้องมีแหล่งอะคุณผู้ชมว่าปะไอพวกของอะไรดีๆอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าผมอาจจะลองวิ่งไปขวามือของแมป โล โอ้โดดพลิกพลิกตัวพลิกตัว ตอนนี้ที่หนึ่งจัดไปห้าแสนแล้วนะพยายามไหลพยายามไหล ตอนนี้ไม่รู้เราอยู่ฝั่งส่วนไหน เพราะกล่องกล่องอยู่ขวากล่องอยู่ขวา สวัสดีครับอย่ามาแย่งกล่องผมนะพี่ อัติไปเลยพี่เต็มที่ ดาบคาตานะ ตายซะ ผมทิ้งเลย มีชีวิตพิเศษให้ด้วย นี่ ตรงนี้เขาสู้กันอยู่ สงคราม สงคราม ซ้ายซ้ายมีกล่อง คนมาคนมา chicken wing chicken wing ทุบทุบจะทุบจะทุบให้จะทุบให้ ไอตัวนี้พี่แกถือดาบแอคเลยวะ ขนาดตัวเจ็ดสิบห้าแล้วคุณผู้ชม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ สี่หมื่นกว่าแล้วแต้ม โอ้ตอนนี้เซิร์ฟคนแน่นจริงๆครับคนเพียบเลย เอ้ามีคนเปิด มีคนเปิดก็ต้องมีคนตามครับ ตายเรียบร้อย แห้ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มือเปล่านะ ผมมือเปล่า ผมมือเปล่าครับพี่ผมมือเปล่าครับพี่ตัวนี้มีค้อนโอ้โหตัวใหญ่เลย ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับพี่ครับมาครับเมื่อกี้พี่ว่าไงนะเมื่อกี้พี่ทุบผมเหรอโอ้โอ้พี่พี่พี่ ผมผมให้พี่ทุบผมยอมให้พี่ <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมในที่สุดผมก็เจอแล้วไม้เบสบอลขอลองตีหน่อยโอ้โหเดือดมาก โอ้สองที่ตายอะเก็บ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  ใช้ปืนก่อนเลยจังหวะนี้ ปืนนี้หายากนะ ปืนหายากแต่ว่าขอใช้เราจะเก็บไม้เบสบอลไว้ ไว้ใช้กับคนที่ใช่ เก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่สวัสดีครับไม้เบสบอลมาแล้วจ้ะ ไม้เบสบอลเอาเอาสู้ไหมอะสู้ไหมอะโอ้มีแต่มีแต่คนถอยวะ จะหนีไปไหนพี่จะหนีไปไหนพี่ โอ้พอมีไม้เบสบอลแล้วกลายเป็นกอน <laughs> ไม่มีใครอยากต่อกรกันแล้วเลยฮะหนีอย่างเดียว โอ้โหจากที่โดนบิลลี่มาทั้งเกมพอได้ไม้เบสบอลปุ๊บแม่ตบบอลไม่สนลูกใครแล้วเว้ยถึงตัวเล็ก ตัวเล็กสเปคใหญ่ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ มาเลย โอ้โหปาร์ตี้ตรงนี้ไม่ไหวตรงนี้ไม่ไหว ขอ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 ไปจากตรงนี้ไอ้สองตัวนี้มันโหดเกินครับเถื่อนมาก ขออัตติก่อน เลือดไม่เต็มโอ้โห ทุบทุบ นี่ โอ้โหเดือดจริงเดือดจริงไม้เบสบอลเดือดจริงครับ โอ้โหแล้วได้ลูกเบสบอลด้วยเอาตัวนี้จะจะบวกไหมพี่ พี่บวกไหมอ่ะโอ้โหไม้เบสบอลจะหมดแล้วว่ะคุณผู้ชมว่ะ ไม้เบสบอลจะหมดละ เอาทุบสู้ดิเออผมสู้นะ โอ้โห โคตรแรง เออ ใส่ก่อนเลยไม้บอลจะหมดแล้วเหลืออีกสองทีหมดแล้วครับ โอ้กล้วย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  ไอ้ ทุบทุบทุบ หมด หมดจ้า หมดแล้วจ้า อย่าเออเออเออ เออตีกันไปตีกันไปโอ้โหแล้วแล้วอยู่ตรงกลางเอาตายตายเฉยโอ้โหโอ้โหทุบทุบ ตายตายตายยอมยังไม่ยอมตายจุกจุก มุกออนเป็นวงกลมโอ้โดนดูดเรียบเหรอ <laughs> กลายเป็นคู่หอยปูปลา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ King of Camp ในวันนี้นะครับสำหรับการเป็น หมวกแก๊ปสุดหรูเพื่อบัฟไม้เบสบอลของเรานะฮะผลสรุปก็คือ มันก็ดีครับไม้เบสบอลแรงดีฮะแต่ข้อเสียก็คือหาไม่เจอ <laughs> ยังไงคลิปหน้าพันหน้าถ้าอยากให้ทำอะไรอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บๆผมครับผม